วันหยุดจากการทำงานที่ถอดชุดราชการหันหน้า ลงทงไอ้คนบ่รอดอกเด้อแม่นวลอานงสิพาน้องลงทง ลุยงานเกษตรน้ำกัน
สวัสดีตอนเย็นวันหยุดครับ เย็นวันนี้ก็เป็นเย็นวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายน 2565 นะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็จะพามาดูการเลี้ยงหอยขมนะครับในถุงเขียวนะครับ เป็นหอยขมพันธุ์เกษตรนะครับ ที่เพื่อนๆสมาชิกสั่งจองไว้เยอะนะครับ ช่วงนี้หอยเราก็โตไม่ทันนะครับ หอยเล็ก ที่ปล่อยลงในร่องน้ำก็กำลังโตนะครับ เป็นลูกหอยนะครับ เป็นลูกหอยขมนะครับ ประมาณ1 เดือนนะครับ เต็มไปหมดนะครับ มีแต่หอยขมทั้งนั้นนะครับ เป็นลูกหอยขมพันธุ์เกษตรนะครับ พามาดู ก็โตไม่ทันนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังทยอย จัดส่งให้ เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ผู้ที่สนใจในการเลี้ยงหอย ขมพันธุ์เกษตรนะครับ กำลัง เตรียมจัดส่งให้นะครับ ส่วนลูกหอยก็ <laughs> เยอะนะครับ โตไม่ทันนะครับโตไม่ทัน เป็นลูกหอยขมพันธุ์เกษตรนะครับ เต็มไปหมดนะครับ ก็อดใจรอนิดนึงนะครับ ก็จัดส่งให้ตามคิวนะครับ ตามคิวจอง เมื่อวานก็มาหลายท่านนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าไม่ได้จองไว้นะครับ ก็ได้แค่ดูนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ มาดูข้อดีในการเลี้ยงในถุงเขียวนะครับ ก็ จำกัดนะครับจำกัดบริเวณให้หอยอยู่นะครับ เขาก็ กินแล้วก็ นอนนอนแล้วก็กินนะครับ ก็จะโตเร็วนะครับ เราก็จะขุนด้วยอาหารสูตรพิเศษนะครับ ก็จะเป็น ลำคั่วใส่กากมะม่วงอินเดียนะครับ ให้หอย อาทิตย์ละครั้งนะครับ อาทิตย์ละครั้ง เป็นการเลี้ยงแบบ ต้นทุนต่ำนะครับ แต่ว่า หอยโตเร็วมากนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวซ่อมเรือเสร็จก็จะลงไปถ่ายในน้ำให้ดูนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ